ถามว่าข้อดีของเขาคืออะไรที่ลูกค้า เห็นได้ชัด ส่วนใหญ่คือเฮ้ยมีความรู้สึกว่าตัวเบา มีความรู้สึกว่าเอวหลวม มีความรู้สึกว่า burn เยอะกว่าเดิม ตัวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นโกโก้หรือกาแฟก็ตามนะคะ สารสกัดที่ช่วยลดไขมันในช่องท้อง ไขมันในช่องท้องคือตรงนี้ที่แบบอุ้ยทำไมออกกำลังกายก็ไม่ออกทำไมลดยังไงก็ไม่ลง เพราะว่ามันอยู่ด้านในค่ะ ด้านในเป็นแบบใกล้ๆกับตับเลย ตัวเนี้ย ออกยากมากๆ ดูดไขมันก็ยังไม่ออกเลย เราต้อง burn แล้วก็ต้อง กินสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของตรงนี้โดยตรงเข้าไป ซึ่งตัวนี้มีส้มสายพันธุ์ซัตสึมะที่เราใส่เต็มโดสเต็ม max dose ลงไป ตามผลงานวิจัยว่าถ้าเราทานต่อเนื่องประมาณ 30 วันนะคะ จะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าเฮ้ยกางเกงหลวมนะนะคะ แล้วก็ยังมีสารสกัดอีกหลาย ๆ ตัวมาก ๆ ที่ช่วยเรา burn ที่ช่วยเราบล็อก ที่ช่วยเราทำให้เราอิ่มนะคะ บล็อกแป้ง บล็อกน้ำตาล เป็นสารสกัดที่พรีเมียมทุกตัว แม้กระทั่งตัวโกโก้เองก็เป็นโกโก้พรีเมียมที่นำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศส ตัวกาแฟก็จะเป็นกาแฟอาราบิก้าเกรดพรีเมียม แม้กระทั่งความหวานเรายังใส่ใจเลยค่ะ ใช้หญ้าหวานแต่รสชาติอร่อยแน่นอนการันตีไม่มีเฝื่อนไม่มีอะไรเลย อร่อยก็คือเหมือนโกโก้แท้กาแฟแท้ๆนะคะ เราไม่ได้ใช้สารสังเคราะห์ที่เป็นความหวาน เราใช้หญ้าหวานเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจาก L-Carnitine ที่ช่วย burn ชาม่วง LGCG จากชาเขียวตัวนี้ burn เก่งมากๆ สไลเคลอะไรอีกเยอะแยะมากมายหลังกล่องพรีเมียมทั้งหมดนะคะ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมขายดี เพราะว่าเราขายที่ผลลัพธ์ เราขายที่คุณภาพ เราขายที่ให้ลูกค้ารักผลิตภัณฑ์ เราขายที่ลูกค้าชื่นชมในผลิตภัณฑ์ ดังนั้นทุกตัวที่ออกไปจากปนันชิตา เราคัดสรรดีมากๆนะคะ ว่าจะต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ เป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ผู้บริโภค เราก็เลยขายดีถล่มทลายมาขนาดนี้สำหรับใครที่ต้องการตัวช่วยนะคะ ที่แบบว่าอยากจะไปดูแลตัวเองบ้าง ถ้าไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย หรือถ้าออกกำลังกายได้ก็จะยิ่งดีมากๆ ก็แนะนำเอชัวกับโกโก้ของปนันชิตาเลย บอกได้เลยว่า ถ้าคุณกินต่อเนื่องยังไงคุณก็หลงรักน้องแน่นอนนะคะ คือกินทั้งทีกินดีๆไปเลยราคาก็ไม่ได้แพงเลยกล่องหนึ่งแบบ200 กว่าบาทไม่ถึง300 ถูกมากๆนะคะ